สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนและนี่คือรายการคุยกับหมออัจจิมานั่นเองนะคะ ต้องขอทำท่านี้ด้วยนี่
<laughs> ทำกลับ
คุณหมออัจจิมาคนสวยนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว คุณหมอคะรายการเราออกอากาศไปหลายๆวีคเริ่มมี
ค่ะ ค่ะ
feedback มาแล้วนะคะ
มีแฟนๆอืม
คือแฟนๆบอกว่าคุณหมอสวยมากและคุณหมอดูเด็กกว่าแนนอีก อันนี้เนี่ยไม่รู้ตากล้องจัดแสงไม่ดีหรือว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่จะบอกว่าเนี่ยแหละค่ะดีแล้วที่ติดตามรายการเราจะได้ค้นเคล็ดลับจากคุณหมอว่าดูแลตัวเองยังไง
เป็นอย่างนั้นไปด้วย <laughs> ใช่ใช่ เคล็ดไม่ลับเคล็ดไม่ลับ
ไม่ปิดบังใช่ไหมคะ
ไม่ปิดค่ะ
เปิดเผยทุกแง่มุม
ยินดีเปิดเผยทุกอย่างอืม
อืม บอกแล้วว่าถ้าคุณผู้ชมรู้อายุจริงคุณหมอนะต้องยิ่งอยากมาเจอตัวคุณหมอว่าคุณหมอดูแลตัวเองยังไง สวยเป๊ะมากแต่ต้องสวยแบบยั่งยืนด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ้ขา
ขอบพระคุณค่ะ ใช่แล วสวยแบบยั่งยืนต้องสวยไปที่ลึกๆระดับเซลล์
นี่ โอ้โห คุณหมอพูดคำนี้มาปุ๊บ เข้าช่วงแรก่ของเราได้เลยค่ะ
ใช
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออไวเต้ เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี หมอคุยค่ะวันนี้เราจะพูดถึงหน่วยที่เล็กที่สุดในร่างกายเราก็คือเซลล์นั่นเอง
อืม
มีข่าวมาค่ะเป็นสองนักวิจัยนะคะ คนหนึ่งเนี่ยเป็นชาวอังกฤษนะคะ ชื่อคุณจอห์นกัวดอนแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณชินยะยามานากะ อันนี้เป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่น
อือหือ
สองคนนี้เพิ่งได้รางวัลโนเบลล่าสุดปี สองพันสิบสอง นี้เลยค่ะ
อือหือ
สาขาสรีรศาสตร์หรือว่าการแพทย์สองคนนี้เขาคิดค้นค่ะคุณหมอเปลี่ยนเซลล์แก่จากร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่โตเต็มวัยกลับไปสู่เซลล์ต้นกำเนิด เพื่อที่จะพัฒนาไปสู่เซลล์อื่นๆได้
อันนี้มันกลับจากความคิดเดิมของเรานะ ความคิดจาก
นั่นน่ะสิคะ
วงการแพทย์เดิมอะ
ค่ะ
ที่ปกติแล้วเนี่ยเซลล์จะต้องมีการเจริญเติบโตจากเซลล์ที่เป็นเซลล์ตัวอ่อน
อื
เวลาที่ปฏิสนธิเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เซลล์ก็เจริญเติบโตพัฒนาจากตัวอ่อนที่ยังมีคุณสมบัติในการซ่อมแซมเป็นอะไรก็ได้
ม ค่ะ
เจริญเป็นอะไรก็ได้จากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเดินไปเป็นเซลล์เต็มวัย
ค่ะ อ๋อ
นะคะหรือว่าเป็นพัฒนาไปเป็นอวัยวะต่างๆนะปกติในวงการของสเต็มเซลล์เองเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนามีการคิดค้นมีการทดลองวิจัยของเขา
ค่ะ
ก็คือนำเอาตัวสเต็มเซลล์จากเซลล์ตัวอ่อนๆที่หลังจากปฏิสนธิได้ไม่กี่อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์เนี่ยนะคะเอามาที่เอามาเพาะแล้วก็เจริญไปเรื่อยๆไปเป็นเซลล์ที่เต็มวัย
อืม
นำมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆแต่ปรากฏว่าพอเจอนี้เข้าไป
อื ม สองคนนี้ <chuckles>
อึ้งเลย
กลับย้อนเฟสกลับไป
ใช่ ย้อนเฟสกลับไปเอาเอาเซลล์ที่จากอวัยวะที่โตเต็มวัยแล้วอย่างเช่นเซลล์ผิวหนังนะคะเซลล์เหงือกเซลล์เส้นเซลล์ประสาทนะคะเซลล์หัวใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาผ่านกรรมวิธีแล้วกลับมาเป็นเซลล์ตัวอ่อน
อืม
เซลล์ตัวอ่อนที่ยังมีคุณสมบัติในการที่จะสามารถที่จะเจริญเติบโตไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้
เติบโต อ๋อ ค่ะ
มองว่ามันเป็นอะไรที่มันการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่มากของวงการแพทย์
ซึ่งพอเขาสามารถย้อนกลับไปแบบนี้ได้ ไอ้เจ้าเซลล์ตัวอ่อนที่คุณหมอว่ามันก็จะได้พัฒนาเอาไปทำอย่างอื่นได้ต่ออีก
ใช่ใช่ใช่แทนที่เราจะต้องไปเอาเซลล์จากที่ต้องมีปฏิสนธิอะนะคะที่ต้องเอามาจากตัวอ่อนที่เป็นตัวอ่อนที่เกิดจากจากเด็กอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะเอาจากอวัยวะหรือว่าเซลล์ที่โตเต็มที่แล้วเอามาเปลี่ยนแปลงเอามาใช้ได้
อืม จากข่าวนี้ค่ะทำให้เราได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะดูแลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้องดูแลไปลึกที่สุดถึงระดับเซลล์ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในร่างกายเรา
ใช่ใช่ ที่สุดอืม
แม้กระทั่งเรื่องของ
เล็กที่สุดสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดด้วย
ใช่คือหัวใจเลยของร่างกายมนุษย์
คืออย่างที่เราเห็นว่าคุณหมอสวยเป๊ะขนาดนี้คือดูแลลึกถึงระดับเซลล์แล้วคุณหมอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ความลับของหมอ
วันนี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าหมอชวนคุยวันนี้จะชวนคุยเรื่องของเซลล์ใช่ไหมคะ
ใช่แล
หัว้ข้อไหนคะคุณหมอคะเราจะต้องสวย
ว สวยด้วย
<chuckles>
เซลล์
สวยด้วยเซลล์ไม่ใช่เซลล์ขายของขายยาไม่ใช่แต่เป็นเซลล์ในร่างกายเราค่ะแต่จะสวยยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
ไม่ได้ไปอ๋อ ไม่ใช่ ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ Medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ร่างกายของเรามีจุดกำเนิดจากเซลล์เริ่มต้นหน่วยเล็กๆเพียงหนึ่งเซลล์ แล้วเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเซลล์นับล้านล้านเซลล์ที่สร้างเป็นอวัยวะส่วนต่างๆ เซลล์เริ่มต้นหน่วยเล็กๆนี้ถือเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเซลล์เรา ทำหน้าที่ดูแลร่างกายให้ทำงานได้เป็นปกติ สามารถเพิ่มจำนวนและเสื่อมสลายไป แล้วก่อตัวขึ้นใหม่ได้เองโดยอัตโนมัติ แต่ด้วยปัจจัยต่างๆ ทั้งรูปแบบการใช้ชีวิต การรับประทานอาหาร การใช้ยา รวมถึงอายุที่เพิ่มขึ้น ทำให้เซลล์ที่สร้างขึ้นใหม่เสื่อมถอยลง นานวันเข้าเซลล์จะเริ่มทำงานผิดปกติ ส่งผลกับระบบอวัยวะต่างๆ จนกลายเป็นที่มาของโรคและความผิดปกติต่างๆ ในที่สุด ซึ่งปัจจัยส่วนใหญ่ล้วนมาจากพฤติกรรมการละเลย และขาดการเอาใจใส่สุขภาพของเรานั่นเอง กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ของรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ และช่วงนี้คุณหมอจะชวนพวกเราพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อผิวสวยด้วยเซลล์เผื่อเมื่อกี้นี้บางคนอาจจะทานข้าวอยู่ตามมาไม่ทันค่ะคุณหมอค่ะ
ด้วยเซลล์
จริงๆแล้วเซลล์คืออะไรและมีความสำคัญกับเรายังไงบ้างคะ
เซลล์ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็มีหน้าที่ในการที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ตัวเซลล์เนี่ยมันก็จะประกอบไปเป็นส่วนต่างๆของอวัยวะของร่างกายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีการทำงานนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้อืม
อื มค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะมีชีวิตอยู่ที่อายุยืนยืนหรือว่ามีเอ่อผิวพรรณมีร่างกายที่แข็งแรงเราก็ต้องดูแลลึกลงไปถึง
อย่าให้เซลล์เสื่อม
อย่าให้เซลล์เสื่อม
อืมแต่เซลล์ไม่เสื่อมเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
กลไกธรรมชาติใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ใช่ กฎธรรมชาติเราใช้งานมันเซลล์ก็ต้องเสื่อม
ซึ่งถ้าเราใช้งานมากมันก็จะเสื่อมมากกว่าคนอื่นด้วยเปล่าคะคุณหมอคะ
ถูกเพราะฉะนั้นต้องดูแลมากกว่าคนอื่น
ปัจจัยที่ทำให้เซลล์เสื่อมมีอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
โอ้เยอะแยะ ก็คือง่ายๆคือการใช้ชีวิต ถ้าเรายิ่งใช้ชีวิตเปลือง
ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นเที่ยวหนัก ทำงานหนัก
อืม ค่ะ
อดหลับอดนอนนะคะ ถึงเวลานอนก็ไม่นอน
อืม ค่ะ
ถึงเวลารับประทานก็ไม่ทาน อย่างเงี้ยนะคะ หรือออกกำลังกายหนักๆ คือคือยิ่งใช้ร่างกายเรามากเท่าไหร่เซลล์ก็ยิ่งเสื่อมเร็วเท่านั้น
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เซลล์มันทำงาน
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีการซ่อมแซมเซลล์คู่ไปด้วย ไปทำงานปุ๊บเซลล์เสื่อมก็จะมีการซ่อมแซม ทำงานปุ๊บเซลล์เสื่อมก็จะมีการซ่อมแซม มันก็จะซ่อมแซมเป็น
อืม
เป็น โคลนนิ่งเซลล์ตัวเก่าของเรา
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเซลล์มันเสื่อมไปมากๆมากๆมากๆ การซ่อมแซมมันก็จะเกิดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เมื่อนั้นเราก็จะเริ่มแก่
ว้าย
น่ากลัว
แก่แล้วอะไรอีกคะคุณหมอคะโรคต่างๆก็จะตามมา
อืม แน่นอน
โอ้ นั่นคือ
โรคทุกอย่างเลย เพราะโรคคืออะไร โรคของความแก่หรือโรคทั้งหมดก็มาจากความเสื่อมของเซลล์นี่เอง
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะมาดูแล <laughs> มาซ่อมบำรุงเซลล์ของเรา เราจะได้ผิวสวยจากเซลล์จากข้างในอย่างเงี้ย
ใช
เราดูแลเราทำยังไงได้บ้างคะคุณหมอคะ
่ ถ้าพูดถึงการดูแลเรื่องของเซลล์ หมอก็จะแบ่งง่ายๆเป็นสองอย่าง เวลาที่หมอดูคนไข้เนี่ยต้องดูว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ที่เซลล์ควรจะมีแล้วคุณยังไม่มี
อืม
ก็จัดไป
อืม
อันที่สองก็คืออะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีในเซลล์
ค่ะ
คุณมีเยอะเอาออก
อ๋อ แล้วมันเอาเข้าเอาออกได้ยังไงบ้างคะ
โอ้มัน มันทำไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปจนทำไม่ได้
ค่ะ
มีตั้งแต่ทำได้เอง หรือว่าต้องใช้หมอช่วย
อืม อื
นะคะเริ่มต้นตั้งแต่เราต้องมาดูก่อนว่าความเสื่อมของเซลล์ของแต่ละคน
ม ค่ะ
เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
ร่างกายไม่เหมือนกันค่ะ
พันธุกรรมไม่เหมือนกัน บางคนก็พันธุกรรมการกำจัดสารพิษดี
ค่ะ
คนนี้ก็จะมีสารพิษน้อยถึงแม้จะรับสารพิษไปเท่ากันเมื่อเทียบสองคน
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเราก็จะดูว่า เอ้ย มีอะไรที่เป็นสิ่งที่เซลล์ต้องการแล้วคุณยังไม่มี
อืม
อันแรกที่สำคัญกองทัพเดินด้วยท้อง
อืมอาหาร
อาหาร
ค่ะ
นั้นสารอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจำเป็นสำหรับเซลล์
ค่ะ
เซลล์ไม่มีสารอาหาร เซลล์ทำงานไม่ได้ตายฮะ
ตาย <laughs> ใช
ตายไม่ซ่อมแซม
่
เพราะมันไม่สามารถจะมีพลังงานได้
ค่ะ
ถ้าเราทานสารอาหารเข้าไปปุ๊บ ถ้ามันไม่ถูกย่อยเป็นสารอาหารล่ะ
ค่ะ
ร่างกายไม่ได้อยู่ดี
ก็ไม่ได้
ใช่
อ๋อ
งั้นสารอาหารในที่นี้หมอจะเน้นคำว่าสารอาหารมากกว่าคำว่าอาหาร
ค่ะ
ก็คืออาหารที่ถูกย่อยไปเป็นสารอาหาร เข้าไปในร่างกายแล้วขึ้นไปที่สมอง
อ้อ
แล้วก็ส่งไปให้เซลล์ที่เซลล์สมองทำหน้าที่ในการจ่ายการทำงานไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย
ค่ะ แจกจ่ายค่ะ
อาหารสำคัญ
อืม
กว่าจะได้สารอาหารที่ดีคุณก็ต้องรับประทานอาหารที่ดี อาหารที่ไม่มีการอักเสบ
อืม
อาหารที่ไม่มีสารเคมีอาหารที่ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย
ค่ะ
นอกจากอาหารแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีสิ่งแวดล้อมของเซลล์ที่ดี
อืม
อากาศก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเนี่ยหมอไม่อยากจะให้เน้นเฉพาะเรื่องของอากาศอย่างเดียวแต่อากาศก็คือส่วนที่สำคัญคือคุณต้องได้ออกซิเจนบริสุทธิ์
อ๋อ ค่ะ
เพราะเซลล์ ใช้อาหารและเซลล์ก็ต้องใช้ออกซิเจนในการทำงานของเซลล์ถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอื่นๆมันก็มีผลต่อสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมของเซลล์อีกอย่างเช่นสารพิษก็ต้องไม่มีเหมือนกันหรือว่าสารพิษทางหูอย่างสมมติถ้าเกิดเราทำงานแล้วเราก็
อืม อืม
เห็นไหมมีแต่เสียง
มลพิษทางเสียง
มลพิษทางเสียงมีแต่แบบเจ้านายก่นด่าฉันก็แบบเครียดอย่างเงี้ยก็สารพิษของความเครียดก็สูงขึ้นก็ไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมของเซลล์อันหนึ่งนะคะก็คือต้องมีทั้งออกซิเจนที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่มีสารพิษ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ข้อต่อไปคืออะไรคะคุณหมอคะ
ออกกำลังกาย
โอ้ อันนี้
แต่คุณแนน active ทั้งวันอยู่แล้วหมอก็เหมือนกันทำงานวิ่งขึ้นวิ่งลงอันนี้แบบว่าต้องมีการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน
<laughs> อา ค่ะ อืม
เพื่อจะได้หนึ่งได้ได้รับออกซิเจนเพียงพอนะคะแล้วก็ได้มีการขจัดสารพิษออกไปตามธรรมชาติออกไปทางเหงื่อ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ก็จะได้ยืดเส้นยืดสายกล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงไปด้วยนะคะ
ค่ะ ข้อที่สี่แล้วคุณหมอขา
ข้อที่สี่ก็เป็นเรื่องของจังหวะการทำงานของชีวิตเรา
จังหวะการทำงานของชี่วิต
ใช ชีวิตของเราเนี่ยจะมีจังหวะการทำงานพอตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บอวัยวะอันนี้ทำงานฮอร์โมนอันนี้หลั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้านอนดึกปุ๊บอวัยวะอันนี้ไม่ทำงานฮอร์โมนที่ไม่ควรจะหลั่งก็หลั่งอย่างเช่นฮอร์โมนความเครียดก็จะหลั่งมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แทนที่จะมีการหลั่ง growth hormone แทนที่จะมีการหลั่งเมลาโทนินแล้ว growth hormone ก็เป็นตัวที่ทำให้เรามีการซ่อมแซมร่างกายคือฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวก็คือ
อืม ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อ
growth hormone ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
ืม ค่ะ
ส่วนเมลาโทนินก็ทำให้เราหลับสนิท
ค่ะ
ทำให้เราไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะคราวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าร่างกายมันขาดขาดจังหวะการทำงานของชีวิตนะคะพอจะนอนก็ไม่ได้นอนต้องมาทำงานนะคะพอถึงเวลาทานอาหารก็ไม่ได้ทาน
ค่ะ อา อืม
นะคะการทำงานมันก็จะรวนไปหมดเลยนะคะนาฬิกาชีวิตมันก็จะเสียไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เคยได้ยินมาค่ะว่าถ้าเราอยากอายุยืนหรืออยากมีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย พยายามใช้ชีวิตตามแบบนาฬิกาชีวภาพ
ถูกต้อง
Biological Clock แบบนี้
ใช่เลย
ช่วงไหนที่ควรกินก็ควรจะกินนอนก็นอนพักก็
ใช่ค่ะ ชัวร์ที่สุดคืออันนี้นี่คือ้ดีที่สุดของร่างกายมนุษย์
โอ ผ่านไปสี่ข้อแล้ว ข้อสุดท้ายที่จะดูแลรักษาเซลล์ของเราคืออะไรคะคุณหมอคะ
นั่นไงที่คุณแนนทำอยู่
คือ
อารมณ์ยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส
อา ช่วยได้เหรอคะ
<laughs> ช่วยได้ช่วยได้อารมณ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็คืออารมณ์ดีมองโลกในแง่ดียิ้มทุกวัน
อืม ค่ะ โอ้ นี่จะบอกว่าเคล็ดลับที่คุณหมอให้นี่ดูเป็นการปฏิบัติตามได้ง่ายมาก
ถูกต้อง
แต่พวกเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
ห้าข้อง่ายๆในการดูแลเซลล์ไม่ให้เสื่อมไปก่อนวัยอันควรนะคะ แต่ตี้ต่างว่าถ้าเกิดว่ามาแบบรุ่นนี้แล้วค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
ยากที่จะซ่อมแซม
สายไปแล้ว
ใช่
<laughs> ใช่
มันสายเกินไปไหมคะ ถ้าเกิดมันเสื่อมไปแล้ว
ไม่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 ซ่อมได้หมดใช
ซ่อมได้
่ ใช่ซ่อมได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้กลับคืนเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ใครที่วันนี้อาจจะกลับไปลองสำรวจตัวเองว่า เอ๊ะ คุณมีสัญญาณความเสื่อมของเซลล์อะไรออกมาบ้างนะคะ กับร่างกายของคุณ ช่วงหน้าค่ะ คุณหมอจะมาชวนคุยกันต่อเกี่ยวกับวิธีการซ่อมเซลล์ จะซ่อมยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
อยากจะถามคุณหมอว่าผลิตภัณฑ์ที่ผสมคอลลาเจนที่โฆษณาว่าดื่มแล้วสวยหน้าเด้งผิวกระชับเต่งตึงลบรอยเหี่ยวย่นได้ทำได้จริงไหมคะ
คอลลาเจนเป็นโครงสร้างสำคัญในผิวนะคะ เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ย คอลลาเจนจะน้อยลง เพราะว่าไฟโบรบลาสต์คือเป็นเซลล์ที่มีหน้าที่สร้างคอลลาเจนเนี่ย จะสร้างคอลลาเจนลดลง นอกจากนี้นะคะ คอลลาเจนก็ยังถูกทำลายได้ด้วยแสงแดดมลภาวะนะคะ สารอนุมูลอิสระต่างๆ หรือว่าควันบุหรี่ได้ด้วย คำถามที่ว่าคอลลาเจนทานแล้วช่วยให้ผิวสวยขึ้นได้จริงหรือเปล่านั้น ก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าข้อที่หนึ่งนะคะ คอลลาเจนเป็นโปรตีนโมเลกุลใหญ่ เวลาที่ร่างกายได้รับไปเนี่ยจะต้องถูกย่อยเป็นโมเลกุลเล็กๆก่อนถึงจะดูดซึมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทานคอลลาเจนแล้วมันจะกลายเป็นคอลลาเจนบนผิวนะคะ ข้อที่สองก็คือว่าโปรตีนโมเลกุลใหญ่ที่ว่าเนี่ยค่ะ เวลาเข้าไปในร่างกายเนี่ยร่างกายก็จะส่งไปซ่อมแซมส่วนต่างๆ ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ให้ไปที่ผิวได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ก็เพียงพอต่อการทำให้ผิวสวยใสอย่างเป็นธรรมชาติได้แล้วค่ะ
หมอชวนคุยสนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี หมอชวนคุยช่วงที่สองค่ะวันนี้เราคุยกับหมออัจจิมานะคะเรื่องของผิวสวยด้วยเซลล์นั่นเองช่วงที่แล้วเรารู้จักเซลล์กันไปแล้วแล้วก็รู้ว่าควรจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้าสู่ร่างกายเพื่อดูแลเซลล์กันบ้างทีนี้เมื่อตอนแรกคุณหมอพูดว่าวิธีการรักษาของคุณหมอคือ
อืม ต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีออกด้วย
ถ้าเรามีอะไรไม่ดีอยู่เราต้องบำบัดมันออกไปทำได้ยังไงอะคะ
ถูกต้องหาก่อนหาก่อนอะไรที่ไม่ดีหนึ่งก็พวกสารพิษในร่างกาย
ค่ะ
สารพิษในร่างกายมาจากไหน มาจากการที่เรารับไปจากภายนอกกับที่มันสร้างเองภายใน
อืม อืม
เวลาที่เราเวลาที่ร่างกายเราทำงาน เวลาเซลล์เราทำงานเนี่ย
ค่ะ
ช่วงไม่ดีเวลาเซลล์ทำงานมันก็ต้องมีของเสีย
อืม
คราวนี้เนี่ยไอ้ของเสียเนี่ยก็คือเป็น toxin ของเซลล์อันหนึ่ง
ค่ะ
นอกเหนือจากการที่เรารับจากภายนอกนะคะ รับจากภายนอกก็อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่ไม่ดี อากาศที่ไม่ดี มลพิษต่างๆนะคะ เหล่านั้นก็เป็นสารพิษที่เรารับจากภายนอกแต่ภายในเองก็มีการสร้างสารพิษด้วยตัวของมันเอง
ค่ะ อืม
เราเรียกว่าสารอนุมูลอิสระ
อ๋อค่ะ
อืม แล้วก็ร่างกายมันก็ไม่ได้สร้างสิ่งไม่ดีมาอย่างเดียวธรรมชาติให้มาคู่กันเสมอ
ค่ะ
ก็มีตัวจัดการกับมัน ก็คือร่างกายเนี่ยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้เอง
อืม ค่ะ
แต่ว่าปัญหาคือถ้ามันสารอนุมูลอิสระมันเยอะมากจริงๆมันไม่พอมันก็ต้องเติมเข้าไป
จนที่เราสร้างมาต้านมันเอาไม่อยู่อืม
ต้องหาวิธีช่วยมันเข้าไป
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสารพิษก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะต้องกำจัดออก
ขับออก
ใช่
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่สารพิษที่หมอพูดเมื่อสักครู่ แล้วก็จะมีพวกโลหะหนักอีกอันนึงที่มันเจอบ่อย
ค่ะ
บางทีเนี่ยสารอมัลกัมสารอุดฟันก็มีบางทีก็สารที่อยู่ใน
อ๋อ
สิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
หรือบางทีก็คือสารเคมีที่ได้จากการรับประทานอาหาร
อืม
หรือว่าฮอร์โมนนะคะที่ได้เกินเข้าไปที่จากสารเร่งเนื้อแดงอะไรทั้งหมด
อ๋อ
ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยมีมีสารพิษสะสมมากเกินไป
อืม ซึ่งเราต้องตรวจหาก่อนว่าเรามีอะไรตกค้างอยู่บ้างค่ะ
ถูกใช่ใช่กับอีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงอย่างที่หมอเคยพูดไว้ก็คือเรื่องของการอักเสบในร่างกาย
อา อักเสบเรื้อรัง
นะคะ การอักเสบเรื้อรังในร่างกายก็มีตั้งแต่เรื่องการอักเสบเรื้อรัง การติดเชื้อเรื้อรัง
ค่ะ
อีกอันที่สำคัญคือเรื่องของความเครียด ความเครียดนี้สร้างสร้างสารพิษ
อืม ค่ะ
ได้อย่างมากมายในร่างกาย และทำให้ระบบการทำงานร่างกายมันรวนหมดเลยหรืออีกอันที่เจอบ่อยก็คือคนเป็นภูมิแพ้มันจะมีสารแปลกปลอมเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
สารแปลกปลอมที่นี่อาจจะเป็นสารที่ร่างกายเคยรู้จักแล้ว หรือยังไม่รู้จักก็ได้แต่เกิดปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกาย ก็เป็นอีกอันที่ต้องจัดการออกไป
ค่ะ ซึ่งวิธีการที่จะกำจัดหรือบำบัดไอ้พวกของเสียเหล่านี้ออกไปเนี่ยมันทำได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
คือถ้าไม่ได้ทำด้วยตัวเองอย่างที่เราคุยกันตอนแรกนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการออกกำลังกายก็มีวิธีที่จะช่วยนะคะ ก็คือช่วยทำให้อวัยวะกำจัดสารพิษได้ดีขึ้น อย่างเช่น
อืม
ผ่านทางน้ำเกลือ
น้ำเกลือ
เวลาที่ตับเรามีปัญหามากๆเนี่ยจริงๆเราก็ต้องตับหรือว่าระบบการย่อยและการดูดซึมมีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็บายพาสส่วนนี้ไปเลย direct เข้าไปทางน้ำเกลือทางหลอดเลือดดำ
อ๋อ
เรื่องของ ไอ วี Nutrition Therapy เนี่ยก็จะทำกันมากเลยแถบอเมริกานะคะเขาก็จะมีการนิยมการให้สารกลุ่มพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการให้เพื่อบำรุงตับ ให้เพื่อลดสารอนุมูลอิสระ
อืม
หรือบางทีก็ให้ล้างตะกันในหลอดเลือดก็มี อย่างที่เราเรียกว่า chelation
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นในเรื่องของน้ำเกลือเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัว มีตั้งแต่การช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ
ค่ะ
การช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกาย
อืม
การช่วยขจัดเอาโลหะหนักหรือสิ่งแปลกปลอมออกไป
ค่ะ
ลดสารอนุมูลอิสระ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการเอาสารพิษออกไปจากร่างกายได้ดี แล้วก็ให้สารอาหารที่ดีเข้าไปในร่างกาย
ค่ะ อย่างงี้เราต้องทำบ่อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ทำทุกอาทิตย์จนกว่าอาการของโรคจะน้อยลงดีขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆห่างๆไป
อืม แล้ววิธีอื่นล่ะคะ
ก็จะมี